อ่ะอ่ะ อ่ะพี่แดงลูก อ่ะ เอาไม้ออกเอาไม้ออก พี่สามรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว อ่ะ ทางนี้ทางนี้ ไป ทำแล้วสบายใจครับเพื่อนๆช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลก พี่แดงกับพี่สาม อ่ะพี่แดง <laughs> อ่ะ เอาเพื่อนๆอ้าว ทำได้เท่าที่เราทำไหวครับเพื่อนๆมีน้อยก็ให้เขากินน้อยมีมากก็ให้เขากินมากครับเพื่อนๆ <laughs> ดูดูพี่แดงดูพี่แดง พี่แดง เอาไม้ออกพี่แดงเอาไม้ออกเร็ว เอาไม้ออกเอาไม้ออก ถอยถอยก่อนถอยก่อนพี่พี่ไอ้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 ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนพี่สามถอยก่อน อ่ะทางนี้ทางนี้ โอ้ยเวียนหัวแล้วเนี่ยเอาพี่แดงเอา อ่ะ หมดแล้วนะหมดแล้วนะพรุ่งนี้ค่อยกินนะ หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะ พรุ่งนี้ค่อยกินนะพี่สามพรุ่งนี้ค่อยกินนะครับ ทำความดีเพื่อนๆ ทำทำได้เท่าที่เราทำไหวครับเพื่อนๆแค่นี้ผมก็สุขใจแล้วครับเพื่อนๆช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลก หมดแล้วนะพี่สามหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะพรุ่งนี้ค่อยกินนะ พอแล้วพอแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับกันเร็ว หมดแล้วหมดแล้ว พรุ่งนี้ค่อยกินนะหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะพรุ่งนี้ค่อยกิน กลับก่อนนะพี่แดงผมกลับก่อนนะ พี่สาม พี่สามมานี่เร็ว พี่สาม